ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ล่าสุดเลยนะครับเวอร์ชัน ห้าจุดเก้า นะครับ ซึ่งทาง Flydigi ปล่อยออกมาแล้วนะครับ ก็คือ จะใช้งานกับ WASP ทู ได้นะครับ ทั้ง WASP ทู สีเหลืองนะครับ แล้วก็ WASP ทู Pro นะครับ โดยวิธีนะครับ ลูกค้าสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้เลยนะครับ วิธีอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราปิดจอยก่อน ต่อมาให้เรามาที่ คำว่า อัปเดต gamepad นะครับ ตรงนี้ให้กด forget device นะครับ กดแล้วเราก็กลับมาทันทีเลยนะครับ เพื่อกด already forgot ตรงนี้ต่อนะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้ เขาจะให้เรากดปุ่ม แอล ที กับ แอล บี ข้างบนค้างนะครับ ค้างเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มสวิตช์นะครับ ไฟตรงนี้จะขึ้นสีเขียวนะครับ แล้วเราก็กด start capture นะครับ ก็รอมันเจอกันนะครับ พอเราเจอมันปุ๊บนะครับ หน้านี้มันจะมีให้รับให้อัปเดตนะครับ ให้เรากดอัปเดตได้เลยนะครับ เครื่องนี้แอดมินก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ พออัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากลับมาต่อเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ อ่าให้เราเชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ โอเค สิ่งที่จะต้องทำนะครับสำหรับเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ ห้าจุดเก้า นะครับ หนึ่งคือเราจะต้องกดล็อกจอแบบนี้นะครับ ต้องล็อกก่อนเข้าเกมนะครับ ต่อมามาที่แอปนะฮะ แล้วก็ อันนี้ผมเชื่อมต่อแล้วหลุดนะฮะ เดี๋ยวผมเชื่อมต่อใหม่ โอเคผมเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ไฟขึ้นสีสีน้ำเงินค้างแล้วนะครับ มาผมมาที่แอปนะครับ ก็มาเช็คเฟิร์มแวร์กันก่อนนะครับ ว่ามันจะต้องเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดเก้า นะครับ แล้วก็ข้างบนจะเป็น Flash Play นะครับ แล้วก็เช็คด้วยว่านะครับ ปุ่มล็อกจอนะครับ ต้องล็อกนะครับ โดยเราเล่นในแนวแบบนี้นะครับ คือช่องชาร์จจะอยู่ทางฝั่งขวานะครับ แล้วก็เสียบจอยเข้าไปนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับผม เมื่อเราล็อกหมดแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่แอป ตรงนี้ add เกมนะครับ จะเล่นเกมอะไรก็ add นะครับ อันนี้จะลอง พับ จี นะครับ ผมเข้า พับ จี ทีนี้เขาจะสร้าง config ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ กดที่ recommend นะครับ คือ config แนะนำนะครับ ก็จะเห็นคำว่า configuration for สามจุดสี่ นะครับ สิบสามจุดสี่ นะครับ ซึ่งจะเห็นตำแหน่งปุ่มที่เขาตั้งมาแล้วนะครับ ตำแหน่งปุ่มต่างๆนะครับ จะถูก fix ไว้แล้วนะครับ ลูกค้าจะต้อง ลากปุ่มในเกมให้ไปโดนตามจุดต่างๆนะครับ ดังนี้นะครับ ก็จะเห็นดังภาพนี้นะครับ ส่วนวิธีนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เรา กดกลับมานะครับ แล้วกดคำว่า adjust นะฮะ อ่า กดคำว่า adjust นะครับ อ่า สักครู่นะครับ อ่า โอเค ปุ่ม adjust ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็กดนะครับผม ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากด add รูปของเรานะครับ ก็คือเราต้องเข้าไปแคป เดี๋ยวผมจะเข้าไปแคปรูปในเกมออกมาก่อนนะครับ หนึ่งรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าเป็น อ่า โหมดตั้งค่านะครับ ก็แนะนำให้เล่นโหมดหนึ่งกับโหมดสามนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ขยับปุ่มอื่นๆหลบก่อนนะครับ อันนี้ผมจะหลบก่อน ผมจะเซตคร่าวๆนะครับ โอเค ผมก็จะแคปภาพนี้ออกไปนะฮะ แล้วก็แคปจอออกไปนะครับ กดปุ่มแคปโอเค เมื่อเราแคปจอเราได้ตำแหน่งปุ่มแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่แอปนะครับ อ่า แล้วเราก็ทำการ add picture ที่เราแคปเมื่อกี้นะครับ เข้าไปนะฮะ นี่นะครับ นี่คือรูปที่เราแคปไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ตำแหน่ง B จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตำแหน่ง A อยู่ตรงนี้นะครับ M อยู่ตรงนี้ แล้วก็ แอล บี อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ แอล บี ก็ตรงกับปุ่มเล็งนะครับ ส่วนปุ่มยิง แอล ที จะอยู่ซ้ายสุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลากปุ่มยิงมาที่บนซ้ายนะครับ แล้วก็ปุ่ม A ผมจะตั้งเป็น อ่า เป็นปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะลากปุ่ม A มาตรงนี้ แล้วก็ปุ่ม B มาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ผมจำตำแหน่งนะครับ แล้วก็ปุ่ม M ผมจะเป็น reload นะครับ ผมจะลากมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับเข้าเกม โอเค เมื่อกี้ผมเห็นตำแหน่งแล้วนะฮะ ผมก็จะลากปุ่ม B นะครับ มาเป็นเป็นกระสุนนะฮะ ตรงนี้นะฮะ อ่า เปลี่ยนเป็นปืนนะครับ ส่วนปุ่มยิง ผมลากไปบนซ้ายนะครับ ปุ่ม อ่า เล็งผมใช้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปุ่ม reload จะอยู่ตรงนี้นะครับ คือตรงลงรถนะครับ ผมเอาออกนะฮะ แล้วผมก็ reload เข้าไปแทนนะครับ โอเค ส่วนปุ่มต่างๆ ผมแนะนำให้ขยายใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็ทำจางเอานะครับ ก็ปล่อยจางได้นะครับ แล้วก็ลากมันให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกนะครับ แล้วต่อมาผมก็บันทึกนะครับ แล้วผมก็เข้าเกมไปเล่นนะครับ ใส่ปุ่ม M นะฮะ อ่าผมก็จะเดินได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ปุ่มยิงที่ผมตั้งไว้นะฮะ ผมเก็บปืนก่อน โอเค ปุ่มยิงผมตั้งไว้ที่ แอล ที นะครับ แอล ที ก็คือปุ่มล่างนะครับ ผมก็กด นี่นะครับ ยิงแล้วนะครับ อ่า โอเค ผมยิงหนึ่งนัดนะฮะ ผมยิงหนึ่งนัด แล้วผมใช้ปุ่ม M ในการ reload กดปุ่ม M reload แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองใหม่นะ แล้วผม reload นะครับ ปุ่ม M โอเค ต่อมาปุ่ม R แอล บี นะครับ ที่ผมตั้งเป็นเล็งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็กด เล็งแล้วนะครับ แล้วก็ยิง ได้แล้วครับ ส่วนปุ่ม A กับปุ่ม B นะครับ ผมจะตั้งเป็นเปลี่ยนปืนนะฮะ ซึ่งปุ่ม A ผมตั้งตรงแล้ว มันก็เลยเปลี่ยนนะฮะ อ่านี่เปลี่ยนแล้วนะครับ ทุกตำแหน่งผมตั้งตรงแล้วนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแคปรูปออกไปนะครับ รูปที่ผมตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ อ่าผมจะกด อ่าผมแคปเรียบร้อยนะฮะ ลองแคปใหม่นะฮะ เมื่อกี้มันมีแจ้งเตือนพอดี โอเค ผมกลับไปที่แอปนะฮะ ผมจะ add รูปใหม่นะครับ โดยใช้รูปเมื่อกี้นะครับ ปึ๊บ อ่า ผมเห็นเห็นตำแหน่งไหมครับ ตำแหน่งจะตรงหมดแล้วนะครับ ก็จะมีเบี้ยวบ้างก็นิดนึงนะครับ ตำแหน่งพวกนี้จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ คือจะต้อง fix ไว้แล้ว เราจะต้องลากปุ่มในเกมเข้ามาให้ตรงนะครับ ตามจุด ซึ่งตอนเนี้ยผมตรงแล้ว ปุ่มหลักๆของผมนะฮะ ตรงแล้วเราก็กด apply นะครับ ก็เขาจะบอกให้เราล็อกจอนะครับ เราต้องล็อกจอเสมอนะครับ ก่อนเข้าเกม ก็พอเสร็จแล้วก็กลับเข้าเกมตรงๆเลยครับ แล้วก็จะเล่นได้แล้วนะครับ ส่วนใครที่แบบ ปุ่มมันบังนะครับ ก็ทำจาง ทำจางได้นะครับ ก็ทำให้มันจางไปนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้จางไปนะครับ แค่นี้มันก็จะไม่บังเรานะครับ แล้วก็ เล่นได้แล้วครับ ก็ ดีกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ เล่นกับ WASP ทู ได้นะครับ จอยแบบมือเดียวนะครับ สำหรับ คิว วัน ก็ อาจจะต้องรอกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ยังผู้พัฒนาเขายังไม่มีวิธีแก้นะครับ ขอบคุณครับ